ท้องและฟันผุจริงหรือเปล่า เราเคยได้ยินหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าสาวๆมันจะบอกว่าเวลาท้องหรือว่าตั้งครรภ์อยู่เนี่ย มันจะเจอภาวะว่ามีฟันผุหรือว่าเหงือกอักเสบได้ง่าย เจอกันเยอะ แต่หมอต้องบอกตรงนี้เลยว่า เหตุผลจริง ๆ ที่เราเจอฟันผุหรือว่าเหงือกอักเสบได้บ่อยในช่วงตั้งครรภ์เนี่ย จริง ๆ มันเกิดจากอะไร ลองคิดภาพตามเล่น ๆ นะ ว่าตอนท้องเนี่ยเรามักจะหิวบ่อย ก็คือกินบ่อยถูกไหมครับ แล้วก็บางทีก็ชอบกินของเปรี้ยวๆหรือของหวานๆสองข้อแล้วนะ แล้วบางทียังกินดึกอีกต่างหากเพราะหิวตอนดึกด้วย ลองคิดดูนะ กินบ่อยๆ กินของหวานๆเปรี้ยวๆ กินดึกๆสามปัจจัยนี้แหละ เป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยมักจะมีภาวะฟันผุหรือว่าเหงือกอักเสบได้ง่าย เพราะ การดูแลการแปรงฟันอาจจะไม่มากพอ แล้วก็มีเศษอาหารมีขี้ฟันมีอะไรไปสะสมอยู่ทำให้เหงือกอักเสบนะครับ กินของหวานเนี่ยทำให้ฟันผุแต่กินของเปรี้ยวเนี่ยทำให้ฟันกร่อน ทั้งสองอันก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องฟันตามมา เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าคนท้องที่ดูแลฟันได้ดี ฟันก็จะไม่ผุเหงือกก็จะไม่อักเสบไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัวครับ